อ้าวพร้อมกันยังครับ พร้อมกันยังครับ
คุณย่าจะเขย่าเซียมซี นี่คุณแม่ของลุงพลนะคะ
ก็ตัดสินให้รางวัลที่หนึ่งได้รับเงินรางวัล 2,000 บาท แต่งตัวฮาที่สุดในงานนะครับ ใช่ครับ รางวัลที่สองก็ได้รับเงินรางวัล 1,000 บาทนะครับรางวัล
เราไปดูนะกิจกรรม
ที่สามก็
ยังไม่ออก
ด้านโน้นนะฮะ
500 บาทมีสามรางวัลนะครับ
สงสัยจะได้หยิบเอานะคะ
จะประกาศผลแล้ว
นะสี่ท่าน
สงสัยจะได้หยิบเอา
เราเลือกรางวัลที่สามกันเลยนะครับ
เอาไป
ผู้ที่แต่งตัวนะครับได้ฮาที่สุดนะครับ
ดูรางวัลนะคะ
ในวันเด็กนะครับ ในวันที่
นี่ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
14 มกราคมนี้ได้แก่ เด็กหญิงดาด้าครับ
จริงๆเออ
นะครับ ผมชอบตรงไหนรู้ไหมครับชอบตรงฟันหน้าครับฮาที่สุดลองให้เขายิ้มนะครับทุก้ท่านจะฮานะครับมาเด็กหญิงดาด้าครับรับรางวัลที่สามนะครับส่วนรางวัลที่สองนะครับเดี๋ยวให้ป้าเป็นคนประกาศ
เฮ
กับลุงประกาศแต่รายชื่ออยู่ที่ผมแล้ว
ฟันนี้ไม่ต้อง ฟันนี้ไม่ต้องแต่งเลยนะคะของจริงเลย
เดี๋ยวก่อนผมประท้วงครับ
ประท้วงว่า
ประท้วงรองเท้า
โอ้
รองเท้าอ่ะ ประท้วงรองเท้า FC ต้องซื้อ
ดาวเทียมค่ะของแท้ค่ะ
โอ้ถ้าดาวเทียมก่อน โอ
สมั้ยแต่ก่อนเขาไม่มีรองเท้าไง
ย รองเท้านี่สุ
นะครับจะเพิ่งถ่ายนะครับ
ไหนยิ้มยิ้มยิ้มเออนั่นละ
ดยอด
หันมากล้องนี้บ้างดาดา
อย่ามองครับทุกคนอย่ามองครับเดี๋ยวรู้
มาเด็กหญิงดาดา นี่นะเขาชนะเพราะฟันนะคะ
เด็กหญิงดาด้านะครับได้ที่สามครับอ่ะผมให้รางวัลชมเชยด้วยนะครับ300 บาทนะครับ
เอ๊
รางวัลชมเชยที่สี่ นะครับ
มีรางวัลชมเชยด้วยนะคะ
ต่อไปก็เป็นรางวัลนะครับ ที่สองนะครับ
รางวัลที่สอง
ในวันเด็กนะครับในวันที่14นี้นะครับระดับที่สองได้แก่ บ่าวนุหลานลุงพลครับ เรียนเชิญบ่าวนุหลานลุงพลนะครับเรียนเชิญนะครับ อยู่ที่หน้าประพิธีนะครับ ให้แต่งตัวเหมือนเดิมมาด้วยนะครับเมื่อเช้าแต่งตัวยังไงนะครับขอเรียนเชิญให้แต่งตัวเหมือนเดิมนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะสละสิทธิ์รางวัลนี้ไปนะครับ
นี่ จะได้รับรางวัลหยัง รางวัลที่สามบ่
จ้า
รางวัลที่สาม 500 บาทบ่
ให้เวลา 2 วิครับป้าแตนบอกนะครับ
จ้า
แล้วก็รางวัลชมเชยอีก
ไม่ชมเชยจะเป็นของใครเนาะ
อ๋อนี่เขาชนะเพราะฟันนะคะ
นะครับ ส่วนนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับนะทุ่มเทนะครับทั้งแรงกายและแรงใจนะครับผมดูตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ฟัน ทำให้เด็กหญิงดาดาชนะเลิศ
ดูทรงผมก็เด็กหญิง
ไม่ทราบว่าไปลักจักรยานใครมาไม่ทราบนะครับ
เออ ทรงผมก็เด็กหญิง
รางวัลที่หนึ่งได้แก่
รางวัลที่สองบ่าวนุ
พ่อเปาครับ
รางวัลที่สองบ่าวนุนะคะ
นะครับก็นะครับเหมาะสมกับทรงผมนะครับดูทรงผมนะครับ
ยังไม่มา
เดี๋ยว
เรียนเชิญด้านหน้าครับเรียนเชิญด้านหน้านะครับ
คอยอยากถามเจ้าอยู่ปวกสิไหนไปแทะเจ้าขนาดนั้น
รางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ
ปวกแถวนี้บ่ โหดโพ
โหดโพ่โพ่แดง นะครับส่วน
ฮะ
รางวัลชมเชยนะครับผมตัดสินยากที่สุดนะครับต้องให้
หนึ่งกับสองนะที่ยืนอยู่นี่นะคะ
ระหว่างนะครับน้องวิวกับพี่แอนครับก็ อยากให้ป้าเป็นคนตัดสินครับรางวัลชมเชยนะครับก็น้องวิวนะครับกับพี่แอนนะครับ ไปชุบไหม ป้า
ป้าคิดว่าไม่พี่แอนแล้วกัน
พี่แอนครับรับรางวัลชมเชยนะอ้าวรออะไรตังค์พักแม่
พี่ ฮะ จ่ายค่าเรื่องเข้าไป
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเอามา
ข้าเรียกรถพยาบาลมารับกลับที่เดิม
ไม่ได้เขาไม่อีกนิดนึงนะ
เมื่อกี้พี่เป็นคนเชียร์เนอะแอน
อย่างนี้เลยเหรอห่อไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ติดสินบนพี่ส่งเสียงเมื่อกี้นี้เด้อ
รางวัลที่หนึ่งพ่อเปา รางวัลที่สองบ่าวนุรางวัลที่สามเด็กหญิงดาด้านะคะ รางวัลชมเชยน้องแอนแฟมิลี่
คำนะคะ FC
ลุงพลนะครับลุงพลนะครับใจดีนะครับให้น้องวิวนะครับ500 บาทนะครับเฮ้ เดี๋ยวมารับรางวัลจากป้าแตนนะครับป้าแตนผู้มอบให้นะครับ รางวัลชมเชยนะครับอันนี้รางวัลที่1 2,000 บาทนะครับ อันนี้รางวัลที่2 1,000 บาท นะครับอันนี้รางวัลชมเชยแบงค์500มาครับชมเชยสองอันเนี่ย เอาแบงค์500มาเอาแบงค์500มา ชมเชยสองไง ครับขอรางวัลที่หนึ่งก่อนนะครับมาพ่อเปามาครับพ่อเปามานะครับ ชมเชยก่อนโอเค นะครับก็นะครับมา พี่